ปลาที่ปล่อยพี่กายพี่น้อง
บ่ม่วนดอกตัวใหญ่นี่
อันนี้น่าจะประมาณสองโลสองโลครึ่งหรือว่าสามโลนี่แหละ ใหญ่น้ำพัก
โอ้ยเจ้าอย่ามือเจ้าสิมิน
โอ้กระยามัน
เอาลงคืนคือเก่า
อ๋อเรือคันนี้เนาะ ละหัวเข้า
เป็นอันนะมืดเลยเด้ เป็นแขงเป็นขาเป็นน้ำมืดเลย
เปิดเบิ่งค่อยๆ เด้เด้ เพิ่นจะหลีอยู่ในนี้เนาะ สบายดีท่านผู้ชมก็มาพบกับสอง thip channel เนาะซึ่งในคลิปนี้ทิพกะสิพาพี่น้องมาอ่า เข้าครัวแต่งกินเนาะคือในคลิปนี้เห็นน้องเคยเพิ่นว่าสิเอาปลาขึ้นมาเฮ็ดก้อยเนาะก็เลยแบบว่าจะ เอาบรรยากาศมาฝากพี่ตอนน้องเนาะให้ได้เบิ่งนำกัน ปลาที่ทิพปล่อยปีกายนี่ปีนี้พอดีเพิ่นว่าเพิ่นตึกแล้วไต่ตัวใหญ่ว่าซั่น <laughs> ก็เลยสิพาพี่น้องไปเบิ่งปลาเนาะ เนาะ อยู่ไสปลาน่ะ นี่เนาะอันนี้ก็เป็นคันน้องเฮาแล้วก็เป็นบ่อกบเดี๋ยวสิได้เปลี่ยนน้ำกบอีกเพราะว่าเมื่อวานนี้บ่ทันเปลี่ยนเนาะพี่น้อง
ไปหน่อยหลายถือนี่
ใส่ ปลา ปลาอีหยังนะ
ปลาขมัน
เอามันตัวใหญ่ปานนี้พุ่นนะ
อืมปีหนึ่งเลยนี่
เออ อืม แสดงว่าปลาปีไก่นี่ตัวนี้
อ่าปลาพิกายนะ
เออนี่โอ้ <laughs> ตัวใหญ่ๆจักโลนี่สองโลพุ่นว่าจังนี่
ประมาณประมาณพุ่นแหละ
ว้าพี่น้องเห็ดจังได๋เกาะสิเห็ดก้อย
เฮ็ดจ้ำ
เห็ดจับบ่มันแม่นบ่ป่านี่นะ
อืมสิแน่
เออน้องเคยเพิ่นตึกแฮเอาเนาะ
บ่ตายง่ายดอก
เออ เนาะ
ถือแฮบ่ได้ปลดเลย
ปลานิ่นเขาเอาขึ้นมาปล่อยหรือยังปลาตัวซื้อมาเช้านี่
จังว่านะ
สั่งลูกป้าบ่ฮู้ว่าสิมาไวปานนี้คิดว่าประมาณอาทิตย์หนึ่งเขาจึงมา
โอ๊ยลองขายของมึง
ฟาดแล้วเว้าเมื่อวานนี้มื้อนี้มาละ
ปลายังปล่อยปลานิล
สั่ง ปลานิ่นสั่งปลานิ่นใหม่สิบเอ่อสามสิบธงเนาะพี่น้องธงละสิบพันธงละสามสิบบาท สั่งคิดว่ากล้าว่าน้องแล้วจึงสิมาเพราะว่าไวขนาดมื้อเช้านี้เด็กดอยโทรหาแต่ดึกว่าป้าเหาะแล้วป้านางว่าซั่น นี่โอ้ยตัวใหญ่ ปลาที่ปล่อยปีกายนี่พี่น้อง สั่นก็ซื้อปลาตัวนี้มาลงอีกคันปีหนึ่งมันใหญ่ประมาณนี้
ใหญ่นะปลานี่
แต่ว่า แต่ว่าเลี้ยงปีนี้เฮาสิบ่เลี้ยงแบบเก่าเฮาสิเลี้ยงอันนั้นเนาะใส่อันนั้น
ใส่ยางเขียวก่อนให้มันใหญ่ให้มันใหญ่จังปล่อยเออมันจังปลาบ่กิน
ใส่ยาเคี้ยวเนาะ อืมปีกายนี่ปล่อยก็ประมาณสาม สามสิบสามธงคือกันปีกายนี่ ซื้อธงละสามสิบบาทซื้อสิบธงเขาจะแถมธงหนึ่งเขาซื้ออยู่สามสิบธงก็ได้อยู่สามสิบสามเนาะ อืมใหญ่แท้แต่ว่าส่วนหลายเฮาบ่ได้เกลือมันเฮาเลี้ยงปล่อยเลย
บ่ได้เกลือคันเกลือให้ง่ายกว่านี้นะคันเกลือ
เออสั่นก็ปีนี้เฮาลองเลี้ยงแล้วเฮาเกลือมันลองเบิ่ง
เดี๋ยวขี้งัวลงให้ง่าย
อืม ปลาเด้อ ครบป่ะนี่ บ่ครบ <laughs> ตัวใหญ่แท้เนาะเนอะแคนกับอันนี้
เอาไปไว้คืนนี่ฮะ
เอ้า ที่เอาคืนมานี่บ่ได้ให้บ่ได้กินวะเอาคืนมาให้เบิ่งซื่อๆ
พูนตัวขึ้นเออเอาขึ้นมาให้ว่ามันถือแล้วก็มาเอามาเลย
โอ้ โอ้เพิ่นบ่ได้ให้กินเนาะอันนี้เพิ่นนะว่าให้ปล่อยคืนปลาตัวใหญ่อีหลี เนาะ เอา พอแล้วแม่นบ่ตัวน้อยนะ
อ่ะพอแล้วตัวหน่อย
คิดว่าสิกินตัวใหญ่นี่ซั่นดอกพี่นะ
โอ้กินบ่หมดดอกตัวใหญ่นี่
อันนี้น่าจะประมาณสองโลสองโลครึ่งหรือว่าสามโลนี่แหละ ก็ได้ตาย <laughs> ใหญ่ขนาดเนาะปลาในน้องเดี๋ยวสั่นก็สั่งปลาข้าวมันนี่เติมอีกว่านะ
บ่ใหญ่ปานใด
บ่ใหญ่ปานใดปะนี่นะ
เห็นตัวใหญ่กว่านี้อีก
ซะบ่อยู่ไส
ไม่ใช่
โอ้ยตะกี้
โอ้ยเว้า
ในน้องนี่ติ
เออ อยู่ล่างลมค่ะ ลอยขึ้นมาตอนนั้น
อ่ะสั่นลงมาปล่อยเนาะ ว้าย
ปล่อยอีกบ่
จอกนี่เอาจอกมาใส่นี่มันจะมีบ่อนส่วนป่านะ
อืม ปล่อยแล้วกินบ่หมดนะกินตัวหน่อย
ลองถามเขาเบิ่งว่าอันน้องแนวนี้หั้นนะพวกรถจกนี่เขาจกได้บ่มันหินด้านนี่
ได้แล้วหล่นใหญ่มันก็ได้แค่นี้ก็ได้เลยหินซำนี้
ได้ปะ ลองถามเขาเบิ่ง
รถจกใหญ่
นี่เนาะพี่น้อง เพิ่นว่าอันบ่กินว่าซั่นป้าพ่อแล้วเนาะ
โอ๊ย <laughs> กับตก
ป้าพ่อแหละเอามาเบิ่งไกลๆมันหอนเลยนี่
มันอยากหนามนะมันอาปากเลย
กินบ่หมดกินบ่หมด
อู้เจ้าว่าตายไปจ้านี่เอ้าปีนลังกาอยู่ตายไปจ้า
ตายดอก
นะ
ยัง ยังกินน้ำ
บ้ามันมันก็ต้องลอยเลยอันนี้มันลอยเอาไปเลย
เดี๋ยวมันลอยเลย
<laughs> โอ้หลอกคิดตัว
<laughs> มัน มันต้องทำการปรับปรุงใหม่
เออ จำจอกนี้ยังบ่พอนี่นี่เนาะจอกนี้เนาะ
แล้วมันก็ลายเองมันได้ไปแล้ว
อืม บ่เอามาพ่อปลามันมีบอนสดมันมีบอนอันนั้น เดี๋ยวอัน คือแบบว่าที่แรกว่าสิปรับปรุงน้องแต่ว่าน้องมันบ่แน่ใจว่ารถมันสิจกได้บ่เนาะแล้วก็มันค่อนข้างแบบใช้งบประมาณสูงทิพย์ก็เลยว่า สิแบบว่า แก้ไขโดยการเจาะบาดาลเนาะซึ่งเราก็เจาะไปแล้วน้ำบาดาลดันบ่ได้เนาะพี่น้องได้พอแต่แก้ไขช่วงนี้แต่ว่าช่วงแรกๆก็ยังบ่รู้ว่ามันสิได้บ่เนาะ แล้วก็เลยว่า ก็คงสิได้คิดพิจารณาเรื่องน้องอีกว่าสิได้ปรับปรุงบ่ เพราะว่าน้องนี่มันก็เป็นแบบว่า มันเป็นดินเสียไปแล้วไปเฮ็ดอันอื่นก็บ่ได้แล้วพอจกมาลอกจอกแจกไปแล้ว มีทางเดียวคือต้องแปลงน้อง ถ้าแบบ หันไปเฮ็ดอันอื่นนี่ก็บ่ได้แล้วน้องนี่ น้องแบบบ่ทันเด้ เป็นตาโง่เนาะ ดินแบบเข้ามาจกเอาน้องแล้วก็ เขาเอาดินไปเขาอยากจกเอาบ่อนใดก็เอาไปตามใจเขาแล้วเขาก็บ่ได้แปลงให้เรางามๆเนาะมันก็เลยเป็นแนวนี้ ก็เลยว่า ต้องได้ปรับปรุงเองใหม่ แต่ว่าน้ำก็บ่ค่อยอยู่หลายเนาะ หรือว่ามันเป็นน้ำข้อน้องบดเลิกนี่บ่
น้ำบ่ไหล คันบ่ใหญ่พุ่นคันใหญ่ทางพุ่น มันซึมไปทางนั้น
ซึมไปทางใด
เด้น้องน่ะมันซึมอ่ะ
คันน้องนั้นมันซึมกัน
อันนี้แจน่ะ ซึมใส่หน้าเขาใช่ไหมน้ำแรงเปียกเบิด
มันซึมลงหลุมวะ
อ่ะ
คันซึมลงหลุมก็จกไปหอดหลุมเลยดินเฮาได้อยู่หลุมก็ได้ เออ น้องพี่น้องเดี๋ยววันนี้เฮาสิเขาว่าเบิ่งกบเฮาเนาะที่รู้สึกว่ากบมันสิน้อยลงบ่ฮู้ว่ามันหลักออกได้บ่หรือว่ามันหลีก็บ่ <laughs> มันหลีวะ
นี่ เป็นคนมันเป็น
อืม
จุบ
เดี๋ยวเด้อเนาะพี่น้องอันนี้เฮาเขาเดี๋ยวสิลองเปิดเบิ่งทางนี้ก่อน เปิดเบิ่งดูทางนี้ไต เบิ่งดู
เปิดเอาทั้งกระเบื้องเลยบ่
แต่ว่าน้องเคยเช้ามาละให้รดน้ำมันโลดเด้อให้มันสุ่มตลอดเด้อ
เปิดเลยสิ
อืมเปิดเบิ่งค่อยๆ เด้เด้ เพิ่นจะหลีอยู่ในนี้เนาะนี่ อ่าว่างเบิ่งได้ยานทับทับเด้อ อ่าวางคืนเดี๋ยวสิไปหลักเอาอ่ะนะเพื่องอีกเนาะพี่น้องไปข้อเพื่องมาอีกเบิ่งตัวนั้นอีก นี่ สิได้เปลี่ยนน้ำก็น้ำเหม็นไวขนาด สามสี่มื้อมื้อที่นี่ ได้ไปหมดแล้ว <laughs> นี่ เดี๋ยวรู้สึกว่าใหญ่ขึ้นแล้วเนาะใหญ่ขึ้นหลายอยู่เนาะ แต่จักเพิ่นกินอาหารอยู่บ่เนี่ยมันด้วยเต็ดดองแดงดองแดงไปเลยพี่น้องหัว เต็น แต่แถวนี้มันยังบ่สูงเลย เบิ่งดูตัวนี้ ตัวนี้เด้เนาะ เบิ่งผลิตอย่างนี้นะพี่น้อง เบิ่งดู ไปบ่ เต้นแล้วเนี่ยงูน่ะเต้น ยาวๆอยู่เนาะ นี่เนาะ โอ้เพิ่นสิไปหมดแล้ว ไปแล้ว จักเพิ่นอยู่เที่ยงบ่เนาะเหือน เขาอยู่บ่ตาย สองมึงดู ฮะ
มันปั่น
ไปไปเอาเครื่องมาใส่อีกแต่ว่าเดี๋ยวก่อน ก่อนสิไปเฮาเปลี่ยนน้ำก่อนเนาะ อ่าสี่มื้อมื้อนี้แล้วพี่น้องเมื่อวานนี้สิเปลี่ยนกับบ่ทันเนาะไปเฮ็ดอ่างอันนั้นจะค่ำ
มี
มันมินเนาะมินไว้ซั่นเดี๋ยวสิบ่เอาใส่เอาแต่น้ำใส่ก็พอละ ถ่ายบ่ทันพี่น้องเมื่อกี้กบเต้นอยู่ข้างในเป็นไรอยู่ข้างนอกเลย <laughs> โอ้ สิได้หาแนวมาขังอีกก่อน มันมินไว้น้ำพัก
โอ้ยเจ้าอย่ามือเจ้าสิมิน
โอ้กระยาง โอเค เบิ่งดูมันยังมีมันตายหมดแล้วบ่ในนี้
คือบ่เห็นมันลอยมันตายมันแล้วบ่จัก
มันยังอยู่ เอ๊ะโอ้เป็นกบเลยเด้
บ่กบตัวใหญ่ลงมานี่มิ
นี่กบเนี่ยมันกินมันกินกบน้อยนี่
ตายหมดแล้ว
เพราะว่าเฮาเห็ดตัวนี้อ่างสัวข้าวเนาะพี่น้อง
นี่บ่เห็น บ่เห็นหมดเลย
อ่า
ตายหมดแล้ว
อ่างสัวข้าว เพราะว่าตอนนั้นสั่งพะย่างมาบ่ทันเนาะก็เลยแบบว่าเอาอ่างนี่ก่อน โอ้
เหม็นน้ำจนเหม็น
น้ำมิ้นแห้งเลย คิดว่าเอาอันนั้นมาใส่แล้วมันสิบ่มีบ่กระตุกอย่างเถิงแล้วเอากระตุกหน่อยให้มาใส่เวลากินอาหารนะ
เหม็นน้ำหัวอาหาร ใส่แป้นใส่หยังก็ได้ให้มันลอยๆอยู่เวลาอาหารแล้วก็ให้มันฟูอยู่เทิงนี่
พี่เนาะ ป้าละหัวก็ยังมีอยู่แต่ว่ามันมัน มันหนามินนี่นะ
เหม็นน้ำหัวอาหารนี่แหละ
นี่กบอ่ะขึ้นมาอยู่เทิงก่อน
ใช่
นี่ดิ
อุ้ยมันคือบ่แข็งแรงบ่มันจังบ่เต้นขึ้นมาอยู่เทิง
มันหูนี่ ว่ายไปเลย
ก็ก็มามาแต่หัน ตำปองตินี่
จักจักอะไรมันกระปนกันอยู่ นี่โอ้ตอนนี้ยังเป็นละหัวอยู่
ใส่ โอ้ยอยู่แก่พี่น้องดุบดับดุบดับอยู่ ไปนำแหน่แล้วก็บ่จัง
นี่เด้ กบ พอได้แย่งเนาะว้าย
นมก็พอนม
นมกับพ่อนม
หนังก็งะ
เอามาไว้เถิดขู่ฮะ
ดึกหัว
เนาะ กบ
บ้านเพิ่นมันก็ได้
โอ้อันนี้เพิ่นอยู่ในน้ำนี่
บ่ขึ้นขึ้นบ่ได้ติบ่อย่าว่าน้ำน้อย โดดบ่ได้
โอ้คือ คือบ่อยากแข็งแห้งเนาะ
อย่าว่าโดดบ่ได้บ่จักบ่บ่ได้เอาแป้นมาใส่ให้แบบเหยียบง่อยเด้เวลาอยู่น้ำ
จัก ว้าย
ใส่น้ำนำแน่บ่มันก็ตายอ้อโอ้โห
ไปเอาน้ำมาใส่ไปตายเอาเอาน้ำมาดีๆ นี่เดี๋ยวสิเอาน้ำตรงทอก
อืมโอเคนี่ไปตักเอาน้ำ ทำนอง
อืมเดี๋ยว
อืม
อันนี้เพิ่นมักอยู่น้ำแสดงว่านี่
ขึ้นบ่ได้น่าจะขึ้นบ่ได้ติ
หื อันนี้
พอบ่มีแนวยันขึ้น
ว้ายังยังเป็นลูกกบก็ยังมีเนาะ รายเดือนอะไร
พวกน้อยที่บ่จังว่า กินน้ำลัง ถอกแล้วก็ถอกออกแล้วก็เอามาเอา อืม
โอ้ย
อืมได้บ่ ย่อถอกออกโลดบัดนี้มาตาย แล้วก็เอากันในตรงเอาตรงตรงเอา
อะไรพวกพระเจ้า
อืมถอกละลายแล้วอย่างนี้ถอกลงหมดโลดจนนั้นมันก็เหี่ยหมด
อืม
เอา
มาอันนี้ เอาอันนี้ใส่นี่ เอาน้ำใส่นี่ แต่น้ำห้อนหอนได้นี่มันสิตายกัน
เป็นยังดอก จ้ะถอกบ่
อืม
คนอันนี้ออกก่อนเนาะแล้วจังเปลี่ยนน้ำ
น้ำนี่ก็บ่อยากให้มันถือแนวนี้ซ้ำ ยามันทางไต
อะไรลง นี่ออกซ่านถอกแล้วเป็นยัง
เหนียวได้บ่
อ้าวมันบ่ได้แน่นจ้ะ ย่อแล้วก็ใส่อันนั้น อืม แน่นบ่เทียน
แม่นเลย
อาจารย์ทั้งแหนทั้งหนัก
โอ้เอากระตั้งเอา
โอ้มัน ว้ายกบอยู่ในผืนนี่
มันมา ตักเอาเนาะเอาขู่ตักเอาย่อบ่ได้ถ้าว่าเราเฮ็ดอ่างสูงก็สิปล่อยน้ำสบายแน่อันนี้เราขุดลงก็เลยว่า
แต่บ่เห็น
หืม
บ่เห็นพอโต
ตักออกน้ำแน่เลยเด้
ให้บ่เห็น
มันเฮ็ดสูงมันเทน้ำสบายโอ้ว่าอยู่แก่พี่เนาะยัวเยียยัวเยียอยู่เดี๋ยวกันอีกเฟื่องได้ยินแต่เสียง
ตัวท่ามือใครเด็ดแล้วบ่ยังตื่มให้แล้วบ่อ่ะย่องมันย่อง
ย่อได้บ่บ้าเนี่ยอู้หูอู้หู
ใส่
โอ้กระปูก็มี
บ้าเอาเอามันไล่ลงขึ้นไล่ลงบ่อขึ้น
เด้ ปู เอา ไล่ไล่
อันนี้ไปใกล้ๆก่อนจังทองโอ้ยัวเยียยัวเยียอยู่หั่นเนาะ
เอามันใหญ่เลยได้
ใหญ่แล้วเหรอ
อืม มิ้นจนกุย
<laughs> มินจนกุยคิ้วจนวินมินจนกุยอืมยังบ่นี่เนาะ
เด้
อันเอาขึ้นก่อนนี่ได้นี่กลมหน่อยก็มีนี่นี่นี่กลมหน่อย
ลงอยู่ นี่กระปูนี่ ใส่
ส่วนขึ้นก่อนจะได้กบอันนี้เต็งใช่โอ้นี่ตัวใหญ่
นี่เด้ตายเลย <laughs> อันนี้ซ้ำเหยียบเลยนี่
ยังอ่ะ
ยังบ่
อืม
แต่ตัวน้อยหน่อยเนาะ
อืมใส่หุ่นเลยหุ่นนะโอ้เก่งขนาด
โอ้กบจอยนี่คือบริกินเขานี่
บุกกระสำนี่แล้วกบหน่อย
มา
นี่นี่หัวปลิปลอยอยู่นี่ยังอยู่นี่
เอาอันนะเอาไปล้างอันนี้ ฮะ
หัวปลิปลอยอยู่นี่ยังแต่กบหน่อยเอา
เออเอาคูหั่นมาใส่มันจึงบ่ได้ห้ามไปไกล
นี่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 
นี่ต้องได้จับออกเนาะ
อ่ะงมงมมองดูนี่สวนดูนี่ยังลายอยู่ได้ในหลุมนี่
ว้าย <laughs> หัวนี่
ทอได้โตฝุ่น อืมทอได้โตฝุ่นได้นี่เจ้าไหนเอาซ้ำลงในเต็งขี้แตกแน่
ขั้นนั้นขั้นแม่นเอาไหนเอาหนามสนี้มันอยู่ป่ะเนาะ
มันก็ซึมมืด
ต้องได้เอาผายางมาใส่มัน
พายางอันนี้ตัวเขาซื้อมาหัน
แต่ว่าต้องได้ใหญ่ก่อนแล้วจนนั้นมันลงเลยต้องได้แส่หนามไว้เจ็ดมือผูพายาง ให้เคมีมันออกหมดก่อน
ปัดใหญ่จังเลยเห็ดหองเป็นแถวเป็นขานเป็นหลองเป็นหลองเป็นหลองไผมัน
นึกขืน
อืม
มาเอาเปลือกมาใส่
เดี๋ยวก็ห้ามมาบ่ได้อีก
ใส่นี่ ใส่
หมดแล้ว
ย่างนะเมื่อกี้เห็นอยู่
ลงดินบ่จัก หมุนลงดินบ่จักเบิ่งดู
ใส่
จะว่าลงดิน
บ่เห็น เห็นหัวแวบๆอยู่ หมดเลยกบกิน
กบใหญ่กินแหละจังว่าจำเป็นต้องเฮ็ดคนละห้องคนละขันนี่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 
ใส่
การเบิดคันแบบสิตัวหน่อยก็บ่ยั่งดอก อยู่นี่ว้านี่เนาะ โอ้นี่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 เบิ่ง
ไปไปเอาเครื่อง
ว้า
หน้าไปหลับไป
โตโตโต
พอน้ำเข้าข้างเข้าบ่อยู่กะเอามาโหลดแล้วบาดาจิงบอก
โอ
ออนไลน์นี่เด้อ้ อยู่ประมาณสอง
อยู่นี่เนาะพี่น้องเต็มอยู่นี่เนาะ หมดแล้วบ่เบิ่งคักๆดู
หมดแล้ว
อยู่พี่เป็นอยู่พี่อยู่กระเบื้อง กระปูย่างตัวเดียวนี่กระปูนะ
ลง อืมกระปูก็ต้องได้เกาะอ่าง มันไปอยู่พายางมันสิเกาะ
ย่างมากัน เอาลงคืนคือเก่า
อ๋อเรือคันนี้เนาะ ละหัวเขา
เป็นแล้วนะมืดเลยเด้ เป็นแข็งเป็นค้าเป็นน้ำมืดละ
มันก็ออกน้ำเนี่ย
เอากะมันกะบ่ไปใกล้ดอกอยู่บริเวณน้องเขานี่แหละตะกี้พอก็ เนื่องมาได้ก็มาปล่อยไว้แถวน้องนี่แหละเนาะพี่น้องกับบัดแล้วก็ยามแล้งก็มีได้กบนะแบบว่าเราไปขุดเอาตามคันเนาะแต่ว่าส่วนหลายก็บ่ได้กินเพิ่นบ่ให้กิน
โอ้ตะกี้เขา
อืม
เอาน้ำมาใส่
หิวได้บ่ ตอนนี้ตายยังไปเอาเพื่องเนาะอาทิตย์เพิ่นกับพี่คิวหนามาใส่ทา
อ่ะ มาใส่
แป๊บนึง แต่มันง่ายเต็ม ขึ้นบ่ได้บ่จักมันขึ้นหน่อยขึ้นได้หน่อย ขึ้นไปน้ำบ่ได้ นี่เนาะ เราทำความสะอาดบ่ออยู่พุ่น กบหน่อยกับพากันมากองกองกันอยู่แถวใจเนาะพี่น้องเต็มหมดเลยเนาะอยู่หลุมเพื่องนี่ก็ไล่ได้ยินแต่เสียง บ่อที่หนึ่งก็แล้วแล้วเนาะแล้วก็เริ่มมาอนามัยบ่อที่สองบัดนี้ เฮ็ดคือเก่าเนาะพี่น้องตักน้ำออกแล้วก็หาน้ำไม้มาใส่เนาะ ใช่ เต็นดองแดงดองแดงโอ้ไหวเนาะใหญ่เลยเด้อน่ะตังใหญ่มาแต่ก่อนบ่รู้ว่ามันใหญ่อยู่นี่วะ ขอออกหน่อย
อืมรู้สึกว่ามันใหญ่ขึ้นเลย
แล้วก็ใหญ่หั้นแหละมันใหญ่เป็นสองสามเดือนนี่ก็ใหญ่เต็มที่แล้วนี่ มีแฟนคลับอัน
ฮะ
<laughs> กินผัดเผ็ดกบอยู่
ถ่ายกินผัดเผ็ดกบบ่
<laughs> อีกสามเดือนเนาะได้บ่สามเดือน พอดีเฮาสิเกี่ยวเขานะเขาอันพอดีเขาเขียวๆงามๆค่ะคันน้ำบ่ท่วมก่อน
อีกประมาณสองสามมื้อไปนอน ไปนอนยังกบ
ไปนอนอยู่ไสอยู่บาดตะปอง
อืม
อาทิตย์เพิ่นจะไปนอนเยียงกบเนาะอยู่ตะปองบอนที่ไปดำนาซอยนาบ่าวมื้อก่อนเนาะพี่น้องบอนที่เอาเครื่องบริไปบริจาคหั้นเนาะ
โอ้เลือดแต่ตัวใหญ่อยู่ในนี่
อืม
เขาไปหากินกบหน่อยนี่
กินหัวจนหมด
กินหัว
นี่มันก็เริ่มเปื่อยแล้วนะ
เต้นออกกระดอ
ใช่ มีกระปูน้ำผอม นี่นี่ย่างอยู่นี่ในหลุมในผืนนี่นี่นี่ไปเลย
<laughs>
อะไรอยู่เงี้ยเงี้ยอยู่ กระปูตัวเดียวหันตีนี่
เด้อ
ไม่ใช่นี่นี่เขาในหูนี่โอ้กระปูสิกินนะจังหน่อยนี่
ยังห้าบอลให้กระปูอยู่บ่ได้
นี่
ไปละ
นี่นี่
<laughs> เดินก่อน นี่อันนี้ก็แม่นี่
ใช่ดุดมันเป็นหูสิมันดุดด้วย
ยันเหยียบก้น ยันซับก้น จะหมักวินแบบคลุกพังจะหน่อย
มาแล้วบ่ นาสิมาแล้ว
เด้อเขาสิกึ่งตัวนี้ ว่าป้า เด้อ
โอ้ย
เฮีย
โอ้
เต้นดังแดงดังแดง
ปากมันถึง
ฮะ
นี่ตัวตัวนี้ตัวนี้
ปากมันเป็นยัง
ตัวนี้มันเห็นยังไง
จะนอนลิ้น
<laughs> เป็นหยังเป็นหยัง
เบ้ย
เป็นหยังแล้วกะ
อีกสองสามมื้อจึงไปนอน มึง ดินนี่แกนแท้แกนวะ
นะพ่อหนามลายอันนี้
ฮะ น้ำไหลลงมาตะวงมาสะ ว้าย <laughs> เสียว
มา
เกือบ
ผู้นี่ล่มอยู่วะ
เออเออเกือบตึกดำสวน
ว่าถ้าตายหูนี่สิล่มบ่
<laughs> ฮะ ล้มอยู่ หายัง
ถ้าเหยียบกบก็อย่าหายไปเด้อ
หายังเขาได้
กุ๊กกุ๊กกุ๊กเนี่ยตีนบวิด จะเหยียบกบจะถีบเนาะ
กบอยู่ไหน
เห็น มันได้กบ
นี่ก็อยู่ทางนี้แหละ
เห็นนานพักบ่
บอกให้มันอยู่แบบนี้เด้ มันจังอยู่น้ำเด้เวลาเขาหดน้ำมันบ่อยู่คันบ่เห็นน่ะ
อืมเปลี่ยนน้ำใหม่
เปลี่ยนละ
มึงได้ใส่เกลือบุกอยู่
ว้าย
อันนี้
เกือบเหยียบ
อืม บอกยังไม่สุดเนาะ โอ้ <laughs> ตื่นแล้ว เพิ่งวึ่งเร็วเร็วเนาะ
มานำกันก็ยังตื่นกัน เบิ่งเบิ่ง
โอ้ยอยากยันได้ซื้อซองครับที่ฮันเนี่ย
เบิ่งไอ้แกมาเบิ่งนี่อู้หลายขนาด
เอ้าจะสิไปเยื่องอยู่บ้านนี่ ไปเบิ่งเด้
เอาเอาเถิดว่ากบ คนบ่ตกก็สิไปยังกบเคยบ่ล่ะวะ
มันบอกว่า
กบลูกเขียดอัน
ก็สิหู
กบ เอามามามาก่อนก่อนกันอยู่ในนี้เต็มตัวนี้ใหญ่แท้ อู้บักลายๆหนึ่ง เห็ดสระไว้น้ำ น้าไอ้แก้วนอนหออันนี้นะ
เรื่องงานเนาะ ป๊าดเถอะ
มาตักน้ำ
มาจากน้ำเนาะ อย่างเท่ากาจะเอาครัวออกแผ่นนะ
จักผูเลย
<laughs> จังบ่ดัง
ฮะ เอาไปเหยียบกบอันนี้ฮะ
ตายวะ
ใต้แก๊กแสก
ไผเหยียบไผไผจับอยู่นั่น
ไงของคนไง เอากับบริเวณนี่แถวนะอยู่แถวนี้
นะว่าไผอยู่นี่ก็อยู่ในนี่
<laughs> จักแล้วจักไปแล้ว
อืม
ไม่ได้มันตายก็จักไพ่
ตายอีกแล้ว
จักกันตายจะหึงมาได้
บัดนี้
อืมตายบางใดนี่
อย่ามาบอก
จบมึงดูแนวนี่ไม่หง
ข้างกบค่ะบางใดนี่ค่ะนี่ เจตายอยู่ในนี่
<laughs> เด้อ ท่านในใต้
อืมอืมไปตาหาตาดอน
อ๋อม
บ่ตายก็เลี้ยงบ่โตเลยแหละ
เน่นี่ เน่มันทันมันทันในใต้มันยังหายใจอยู่ มันยังหายใจอยู่ได้
เดินน้อยนะ
<laughs> ตับเป็ด
น้อยอยู่ไปหนังปะ เป็นไง
<laughs>
ผู้ได้ถ่ายคลิปกับผู้นั้นและเหยียบ ท่านแสดงเขามายังวะ
เฮาบ่ได้เหยียบ เฮาเกาเว้าได้ติช่วงเฮาบ่ยังบ่ทันได้เข้า
อยู่นอก จอดค่าส่งก็ ค่าหนึ่งเอาลง
อืมกับปู
ห่อนเลย นี่ก็พ้นอยากตกนี่เนาะมันบ่ตก เอาอยู่
หอนบ่
แต่นี่ห่อนแห้ง
เขามากินนี่หอนเลย
อาจจะเฮ็ดอ่างกบนะเฮ็ดเฮ็ดอ่างไม้เบอร์ทิพย์
เอามันเขามันยังหอน
เจ้ากบตัวไม้มาปล่อยแล้วว่านะ
ขยายต่อดิ อืม
เดี๋ยวว่าสิมาจับแม่เหนียวไปปล่อยอยู่หนอง
ตัวนี้ก็เอาออกแล้วมันตัวได้มันใหญ่กว่ากันแล้วมันกินกันดิ
โอเคบ่
เอาอีกตืบเต็ม
อ้าว
โอ้ยงัวเขา เหือพี่น้อง
มึงซื้ออีน้ำตาลไปนี่พอแห้ง
เหือ ป้าสำอาบ
ห่อน มาอยู่ในนี้สามชั่วโมงแสดงว่าข้าวโหลด สำเร็จ กำลังกายตั้งเสียงเอ๊ะขู่ขู่ว่านี่
ออกกำลังกายตอนเที่ยง
เปียกก่อนพูด
โคตร <laughs> มันสุ่มเลย
กดประหยัดประหยัดเด้อน้ำเด้อ
เอาเนี่ยอีกคู่หนึ่ง
มวย ไม่หิว
พอเนาะ อ่าโอเคสามารถเลย
ให้มันเสียวมากินหัวหานมั้ง
อืมบ้าบ้า
เออจับมันมาลงเลยให้หัวหานไปจังเนาะ
บ้า อืมป้อมแตก
ออกไปเด้อ หอนนี่ฉันยังไม่ทันได้ขาวได้ค่ะ
มันนี่บ่ใส่อันนั้นดอกใส่นั่นนี่แหละ
อย่าทำกิน
บ่ใส่ต้นไม้ละ
มันเป็นจอกนะใส่หนาว
อืมมันเหนาจอกเนาะ
มันหนาว
มักซิดานี่คือเป็นจังซี่บ่
รู้สึกว่าใส่อันน่ะใส่จอกใส่ผักอันอันนั้นแล้วมันจะแบบน้ำเสียไว้เนาะพี่น้องเทื่อนี้สิบ่ใส่เลย หวานแต่หัวอาหารแล้วก็แล้ว